มาบาดนี้พี่น้อง ข่อยได้เปลือกไข่เด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง ข่อยเก็บสะสมมาเป็นอาทิตย์เด้อพี่น้องค่ะ เปลือกไข่ข่อยสิเอาไปเฮ็ดหยัง ข่อยจะเอาเปลือกไข่ไปทำอะไร ข่อยให้หมู่เจ้าทาย เจ้าว่าข่อยสิพาหมู่เจ้าเฮ็ดหยัง ข่อยมีครก ข่อยให้หมู่เจ้าทายว่าข่อยสิพาหมู่เจ้าเฮ็ดหยังพี่น้อง ถึงขั้นตอนแล้วนะคะทุกคนค่ะ ถึงขั้นตอนที่เราเอาเปลือกไข่ลงครกแล้วนะคะทุกคน เอาลงเบิดนี่แหละหมู่เจ้าพี่น้อง เอาลงครกหมดนี่เลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะใช้สากกระเบือเด้อทุกคนเด้อ สากกระเบือเด้อค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ เราได้แล้ว เฮาก็สิตำเนาะค่ะทุกคนเนาะ เราจะตำเปลือกไข่นะคะ เพื่อที่จะ เราจะตำให้ละเอียดนะคะทุกคน นี่เป็นขั้นตอนเนาะ เดี๋ยวบ่รู้ว่าสิเอาละเอียดเบอร์ใดเด้อค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนเนาะว่า เราจะเอาละเอียดเบอร์ไหน นี่เป็นขั้นตอนการทำนะคะทุกคน ทุกคนจะบอกว่ากระทะเราพร้อมแล้วนะ เราเตรียมตัวจะผัดแล้วนะคะทุกคน อันดับแรก เราต้องจุดไฟก่อนเนาะทุกคนเนาะ จุดไฟก่อนเด้อจ้า โฆษณามาอีกแล้วพี่น้อง ปิดก่อนเด้อ <coughs> โอ้ย <coughs> ทุกคนเราได้เปลือกไข่แล้วนะคะ เราตำเรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็จะเอาไปคั่วแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะ มา เราจะไปดูหม้อกระทะของเราสิคะทุกคน ทุกคนหม้อเราพร้อมแล้วนะ <coughs> โอ้ย เริ่มจะควันออกมาแล้วค่ะทุกคน เราจะคั่วแล้วนะ เราจะคั่วเปลือกไข่แล้วนะ <coughs> โอ้ย พี่น้อง ทุกคน เราจะคั่วแบบใจเย็นๆนะคะทุกคนค่ะ เราจะคั่วเปลือกไข่แบบ <coughs> ใจเย็นๆนะคะ โอ้ย พี่น้องโฆษณา ทุกคนเราจะบอกว่า <coughs> โอ้ย เปลือกไข่ของเฮาหอมได้ที่แล้วเด้อทุกคนเด้อ สิได้แล้วค่ะนี่ รู้สึกว่าจะได้แล้ว กลิ่นมันแบบว่ากลิ่นได้แล้วนะคะทุกคน มันเริ่มจะโอเคแล้วนะคะทุกคนค่ะ ได้แล้วเนาะ เราจะปิดแก๊สก่อนนะคะ <coughs> ปิดแก๊สก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิพักไว้ให้มันเย็นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แต่ว่าระหว่างรอนี่ก็สิคนเรื่อยๆเด้อค่ะ ย้านมันไหม้หม้อเนาะค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง <laughs> เปลือกไข่เฮาสิไหม้หม้อนะคะทุกคน มันจะดำเนาะ ต้องทำให้มันเหลืองๆ น่าแบบน่ากิน ประมาณนี้บ่พี่น้อง ต้องเฮ็ดให้มันเหลืองๆเนาะ เราต้องใส่ใจทุกขั้นตอนพะนะ <laughs> เราจะไข่ เอา เราจะไข่หมดปะ ทุกคน เฮาสิไปเฮ็ดภารกิจใหญ่ <laughs> เราจะไปทำภารกิจใหญ่อันใหญ่หลวงเด้อค่ะทุกคนค่ะ เราจะเอาไข่อะไรนะ เปลือกไข่คั่วเด้อค่ะทุกคน เฮาสิเอาเปลือกไข่คั่วเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง เอาเปลือกไข่คั่วไปไล่น้องหอยทากเด้อค่ะ บ่รู้ว่ามันจะได้ผลไหมเนาะ แต่ได้ยินพี่เขาแนะนำมาสองคนแล้วนะคะทุกคนค่ะ อันพี่ลุงบอกว่าให้เอาเปลือกไข่ไปใส่ ทีนี้เมื่อเช้านี้พี่ต้นน้ำบอกว่าให้เอาเปลือกไข่ไปคั่วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะได้ผลไหมเนาะ เพราะว่าหลายวิธีแล้ว หลายวิธีแล้วมันบ่ได้ผลเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง เปลี่ยนวิธีใหม่เป็นวิธีที่สามแล้ว บ่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่เด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังเดินไปแปลงผักเด้อค่ะ ไปสวนผักของเราเนาะทุกคนเนาะ <coughs> เรากำลังเดินไปถึงสวนผักของเรานะคะทุกคน ไปเบิ่งดูว่ามันสิได้ผลบ่หมู่เจ้าพี่น้อง เอา ประตูปิดทุกคนค่ะ มาทุกคน เราจะเอามาโรยกันเลยนะคะ รู้สึกว่าจะกินหมดเลยนะนี่ ต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็กินเด้อค่ะทุกคนค่ะ บ่เหลือไว้ให้แม้แต่อันต้นเดียวพี่น้อง เบิ่งดู เหลือไว้ให้มุมเดียวนี่ล่ะ นี่ล่ะ เหลือไว้ให้อันเดียวนี่ล่ะค่ะทุกคน นอกนั้นสังหารโหดหมดเลยค่ะ โพดโพอยู่เด้เนาะ มันก็เกินไปอยู่เด้เนาะ โพดโพ อันตรงนี้เบิ่งเห็นแต่ตอพี่น้องค่ะ เห็นแต่ตอ รู้สึกว่าเมื่อวานนี่เอาเกลือมาใส่เด้อค่ะทุกคน เอาเกลือมาใส่บ่สำเร็จเด้อค่ะ บ่ย้าน บ่ย้านค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เอาเปลือกไข่นะคะทุกคน เปลือกไข่โรย เปลือกไข่คั่วนะคะทุกคน มาใส่เนาะ เบิ่งดู อันนี้ใส่อันนี้อีก เปลือกไข่คั่ว เปลือกไข่คั่วค่ะทุกคน มาจ้าทุกคน บาดที่นี่สิมาใส่โหระพานำพี่น้องค่ะ เบิ่งโหระพาปลูกพร้อมกันงามงาม หอยทากบ่กิน โหระพาก็เลยเหลือเด้อค่ะทุกคนค่ะ งามคัก งามคักงามแน่ เบิ่งดู เบิ่งโหระพาดู เบิ่งโหระพาดูทุกคนดู งามเนาะ เอา เป็นจั่งใด มันก็มากินอีก มันก็สิโพดโพอยู่ดอก จ่งไว้ให้คนกินนำแน่